วันนี้เราได้ผักโขมมาเป็นผักโขมของไทยนะคะ เดี๋ยวมื้อนี้เราจะเอามาทำผัดผักโขมใส่ไข่กันนะคะ สำหรับผักโขมเราก็จะใช้ทั้งใบแล้วก็ก้านนะคะ ก้านเราก็จะทำการลอกแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเตรียมไว้ มาถึงวิธีการทำนะคะ เราจะทำการทอดไข่ก่อน โดยเราจะทอดไข่ทำแบบไข่ขยี้นะคะ เมื่อทอดไข่เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะนำไข่ใส่จานรอไว้ก่อนนะคะ เราก็จะมาผัดผักโขมกันต่อเลยนะคะ เราก็จะใส่กระเทียมลงไปผัดให้หอม จากนั้นก็ตามด้วยก้านผักโขมนะคะ เมื่อเราทำการผัดก้านผักโขมจนนิ่มแล้วนะคะ เราก็จะใส่ใบผักโขมลงไป แล้วก็จะทำการผัดต่อ ส่วนวิธีการปรุงรสนะคะ เราจะปรุงรสด้วยน้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว แล้วก็น้ำตาลทราย ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน จากนั้นเราก็จะใส่ไข่ที่เราได้ทำเตรียมไว้ในตอนแรกลงไปผัดด้วยกัน เมื่อเราผัดคลุกเคล้าส่วนผสมทั้งไข่แล้วก็ผักเข้ากันแล้วนะคะ ให้เราทำการปิดเตาได้เลย เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ทำการตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟ มื้อนี้เราก็ได้เมนูผัดผักโขมใส่ไข่ เป็นเมนูที่ทำง่าย แล้วก็อร่อยด้วยนะคะ เพื่อนๆลองเอาไปทำกันดูนะคะ